Mea culpa.
นั่นก็คือมือสวยๆที่อาจารย์นำมาฝากเป็นดาราสาวสวยนะครับ ลูกตาลชรมจิตจันทเขตเห็นก่อนหน้านี้ที่เข้ารายการอาจารย์มานางมาขายของเนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวนั้นก็ใช้ได้นะครับเกี่ยวกับบางคนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องครัวเรือนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเรียกว่าในครอบครัวในบ้านนะครับไอตัวที่พี่ลูกตาลโฆษณาก่อนเข้ารายการเนี่ยใช้ได้ดีเลยนะอาจารย์แนะนำเลยมีคนหลายคนใช้แล้วก็เล็กคอมเมนต์แนะนำมาอย่างใน Facebook ของอาจารย์ด้วยขออนุญาตติดต่อทาง Facebook นะครับว่าคนติดต่ออาจารย์ใน Facebook ติดต่อยังไงบ้างนะครับ ครูซันก๊อตแดนนะครับแล้วก็ครูซัน kamasutra นะครับเป็น2 Facebook ที่จะติดต่อกันนะ add เป็นเพื่อนอาจารย์กันเยอะๆเลยจะทราบว่าวันนี้อาจารย์จะพูดหัวข้ออะไร วันนี้อาจารย์จะไปที่ไหนนะฮะวันนี้อาจารย์จะออกรายการช่องไหนบ้างวันนี้อาจารย์มีของขลังตอนนี้อยู่ในช่องนี้ช่องเดียวนะที่ขายของอยู่ในช่องนี้นะของขลังนี้เป็นของขลังเรื่องของขลังสุดคุ้มนะชื่อคล้ายๆกับโปรโมชั่นใหญ่ๆเลยนะของขลังสุดคุ้ม5ชิ้นด้วยกันนะ5ชิ้นแค่ 1,500 บาท5 ชิ้นแค่ 1,500 บาทที่เบอร์เรียกว่าเป็นสายที่ติดต่อไปได้โทรตอนนี้เลยก็ได้นะครับเป็นสายออเปอเรเตอร์นะที่โทรเข้าไปนะครับเป็น call center ของทางช่องโชคดีทีวีแห่งนี้นะครับ02นะครับ10 087นะครับเป็นเบอร์087ก่อนนะครับ109 0448แล้วก็087 109 0454ของขลัง5อย่างนี้ 3,000 บาทเหลือเพียงแค่ 1,500 บาทมีว่านน้ำมันนางกวักครวนนะครับผ้ายันทองคำนะฮะผ้ายันทองคำนั้นเป็นยังไงเรามาดูกันโอ้โหใช้กันพริ้วๆนะฮะไปติดต่อ น้องสาวประเภท2นะครับกระเทยนะครับเกย์นะครับเก้งที่ติดตามรายการอาจารย์นะครับจะรู้ว่าโปรโมชั่นแบบนี้ของขลังชุดนี้อาจารย์ไม่ได้ขายช่องอื่นไม่ได้ขายที่อื่นเลยนะฮะพริ้วๆอย่างนี้นะครับ 1,500 บาทมีผ้ายันให้1ชิ้นมีน้ำมันว่านนางกวักครวน1ขวด ว่าน12ชนิดนะฮะนำมากวนทิพย์รวมกันกับน้ำมันนะครับกลิ่นหอมเป็น essential oil นะทานมือทาแขนได้นะครับแล้วก็มี กำยานนะเป็นกำยานไม้กฤษณานะฮะคือแค่เปิดห่องเนี่ยกลิ่นออกมาเนี่ยนี่กลิ่นออกมาแล้วนะฮะ หอมนะขอใช้ว่าหอมมากๆหอมมากๆเลยนะหลายคนที่ติดตามชมอาจารย์นะครับ อ่ะไปกันเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด9อย่าง ไม่ต้องไปหาตามป่าแล้วนะครับตอนนี้ไม้อยู่ในชุดนี้ทั้งหมด9อย่างอยู่ในกำทั้งหมดกำนี้ทั้งหมดนะครับพร้อมทั้งได้ยันศิวลึงทองคำนะยันศิวลึงทองคำแผ่นนี้ไปติดที่ห้องนอน ไปติดที่ห้องนอนใช้ คู่ครองต่างๆแฟนคุณจะอยู่นิ่งขึ้นเป็นเมตตามหานิยมนะฮะอารมณ์ที่แบบเขาเรียกว่าหลายๆคนมีปัญหาเกี่ยวกับคู่เรือนต่างๆอยู่นะฮะใช้ ทั้งหมด5ชิ้นนี้ในราคาแค่ 1,500 บาทนะฮะหลายๆคนที่ผีเข้าผีออกอยู่ที่บ้านนะฮะหลายๆคนที่แต่งงานกี่รอบก็มีปัญหานะฮะทำบุญบ้านกี่ครั้งแล้วเนี่ยก็บ้านก็ยังไม่สงบสักทีหนึ่งนะหรือว่าเพิ่งย้ายบ้านใหม่ๆแต่ยังไม่มีงบประมาณยังไม่มีตังค์จะจัดพิธีอะไรใหญ่โตนะฮะจะแนะนำชุดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่จะรับโทรศัพท์นะรับสายไปก่อนได้เลยนะครับ เป็น ซีดี สวด9ชั่วโมง8โมงเช้ายัน5โมงเย็นนี่ไม่ซ้ำกันนะฮะ8โมงเช้ายัน5โมงเย็นนี่ไม่ซ้ำกันนะใช้ซีดีตัวนี้เนี่ยโอ้โหเรียกว่ามนต์ขลังมากๆเลยชุดที่1 1,500 บาทชุดที่2 2,000 บาทรวมกันเหลือเพียงแค่ 3,000 บาท10ชิ้นได้เลยจากพิธีเปิดตำหนักเอ่ยทำบุญบ้านเอ่ยนำของขลัง10ชิ้นนี้ไปจัดด้วยพิธีด้วยที่บ้านนับเป็นสิริมงคลอันยิ่งใหญ่เลยนะฮะสำหรับการใช้ชุดนี้นะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะโทรทางไกลจากมาเลนะคะ
จากจังหวัดอะไรครับ ฮะ
โทรทางไกลจากมาเลนะคะ
คุ้นๆมากเลย
<laughs>
ว่าไงครับ
ค่ะ อยาก อันเขาเรียกอะไรนะว่านอะไรนะคะ ที่ใช้อาบน้ำอะค่ะ ใช้ดีมาก หอมมาก
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยเป็นน้ำยาไอ้ตัวนั้นเป็นน้ำยาลึงทองนะลูกน้ำยาลึงทองนะ
ค่ะ
ตัวนั้นเป็นไงบ้างใช้เพิ่งได้วันนี้ใช่ไหมลูกที่ส่งไป
แล้ว ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็หอมดี
กลิ่นเป็นยังไงต้องบรรยายกลิ่นให้ผู้ชมทางบ้านฟังเข้าใจว่าสายกลิ่นเป็นยังไงครับ
กลิ่นมันเหมือนเป็นแบบเป็นว่านอะไรพวกเนี้ยนะคะ แต่ว่า คือหอมอ่ะ คือความชอบแต่ละคนเราไม่ทราบอะนะคะ แต่ว่าตรงนี้ที่ว่าที่เราใช้ที่เราลองใช้เนี่ย ก็คือหอมมาก แล้วก็ มันเหมือนรีแลกซ์อะค่ะ เออ
ไคลแม็กด้วยไหมไคลแม็กด้วยไหม relax แล้วไคลแม็กด้วยไหม <laughs> สายหลุดไปเลยฮะเป็นไงบ้างยา
ก็เพิ่งได้แป๊บเดียวเองเพิ่งได้มาวันนี้ค่ะ
โอเคนะโอเคนะ
เออ จ้า
ดีใจด้วยดีใจด้วยแล้วเป็นน้ำมันว่านนางกวักเป็นยังไงบ้าง
และ หอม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 มาก เพิ่งได้วันนี้
แล้วเป็นไงตัวน้ำมันใช้แล้วเวลาใช้มือใช้ทาแขนนะแล้วความรู้สึกมันเป็นยังไงต้องบอกท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับ
เหมือนกัน อืมจะพูดแบบเปิดใจอะเนาะ คือมันเหมือนแบบปลุกอารมณ์ด้านนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ปลุกสิลูกเพราะมันมี12อย่างที่อาจารย์โฆษณาอยู่เนี่ย
เออก็เนี่ย
โอ้โห อืม
เรามีความรู้สึกว่าเออ คือเครียดอยู่ไงแล้วก็เมื่อกี้เราใช้ตอนนั้นนะอาบน้ำแล้วมันคือจริงๆเราก็แค่ใช้แค่บริเวณส่วนนั้นใช่ไหมคะ
ฮะ
แต่ของหนูเนี่ยคืออาบทั้งตัวเลยเมื่อกี้
โอ้โหเลิศเลิศเลิศแล้วใช้นิดเดียวฟองขึ้นมาเยอะฟองเยอะไหมลูกฟองเยอะไหม
หอม ฟองโอเคอ่ะฟองโอเคเยอะพอใช้ได้แล้วก็มันจะเย็นเย็น
คือเราใช้แค่เป็นหยดหยดนิดๆหน่อยๆก็จริงแต่ว่าฟองเยอะมากเลยใช่ไหมล่ะแล้วเป็นสครับในตัวด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะมันเย็นอ่ะแล้วก็มันหอมมันเหมือนแบบเออเรา
ยิ่ง
relax เพราะวันนี้เครียดทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมเพราะเราเครียดหลายๆเรื่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอเรามาอาบน้ำแล้วมันไม่ใช่เฉพาะแค่ส่วนนั้นคือแบบว่าคือในความรู้สึกของเราแบบเออมันคลายแม็กอะมัน relax อะแล้วมันแบบ เออมันเบาอ่ะมันหวิวขึ้นอะค่ะแล้วก็ใช้นางกวัก12ชนิดวันนี้ด้วยเมื่อกี้เพิ่งนั่งทานั่งดมอยู่เนี่ยนอนดมโดดอะไรอย่างเงี้ย คือหอม หอมอะค่ะมันความรู้สึกแบบ ปลุกอารมณ์ตรงนั้นนะคะ
โอ้
อืม
นะ
เนาะ
ขอให้โชคดีขอให้ยาโชคดีนะยาโชคดีเรื่องสามีนะ
จ้ะ จ้า
แล้วเป็นยังไงบ้างสามีตอนนี้เข้าที่เข้าทางมั้งหรือยัง
ก็ ยังไม่ได้ลองนะคะเพราะว่าเมื่อกี้อาบเสร็จสามีไปนอนแล้ว
<laughs> เดี๋ยววันนี้ต้องไปปลุกนะต้องไปปลุกนะต้องไปปลุกนะต้องไปเลย Good evening สักนิดหนึ่งก่อนเนาะ
จ้าก็คงไม่ต้องพรุ่งนี้แล้วมั้งเดี๋ยวลูกๆนอนหมดแล้วเดี๋ยวก็
<laughs>
<laughs> ต้องหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
โอเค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 
เนาะโอเคขอบคุณมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
นะขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นั่นคือสายจากสมาชิกที่ใช้ของของอาจารย์จริงๆเลยนะฮะนั่นคือสายจากสมาชิกจากมาเลเซียนะคุณยาขอบคุณมากเลยนะครับต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลูก
ค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินอาจารย์ไม่ได้ยินขอโอเคครับจากจังหวัดอะไรครับลูก
ฮัลโหล
ครับจากจังหวัดอะไรครับขอฟังเสียงจากโทรศัพท์ปิดทีวีนิดนึงครับมันมีดีเลย์นิดนึงนะเดี๋ยวจะงง
ค่ะชัยภูมิค่ะ
ครับชื่อคุณอะไรครับชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเลยครับ
วันที่1พฤศจิกาค่ะ
25
2530ค่ะ
ครับเกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เกิดวันอะไรครับ
ค่ะ
ครับเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้อยากทราบเรื่องอะไรเอ่ยเกี่ยวกับดวงชะตาที่อาจารย์จะช่วยได้
คือวันนี้โทรศัพท์หายค่ะ
อ๋อ หายที่ไหนครับลูก
หายอยู่แถวหอพักอะค่ะว่าเขาหยิบไปแต่จับตัวไม่ได้
อ๋อมันหายที่ห้องในห้องนอนหนูเลยหรือเปล่าลูกหรือเปิดประตูไว้แล้วมีคนเข้ามาเข้าในห้องนอนหนูหรือเปล่า
ไม่ค่ะไปห้องเพื่อนค่ะแต่วางไว้ข้างหน้า
แล้วจะให้อาจารย์ช่วยยังไงครับลูก
ว่าอยากรู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเอาไปหรือว่าจะมีโอกาสได้คืนบ้างคะ
ได้ครับลูก เป็นผู้ชายเอาไปนะครับ ผู้ชายนะครับ
เหรอคะ
ครับ
หุ่นเป็นยังไงอะคะ
หุ่นตามรูปเลยครับ รูปร่างสันทัดนะครับไม่อ้วนไม่ผอมนะครับ เป็นผอมๆนะคือไม่อ้วนไม่ผอมแล้วก็ไม่คือผอมคือรูปร่างค่อนข้างประมาณไซส์ประมาณ S กึ่ง M นิดๆนะแค่นั้นเองนะครับ
เหรอคะแล้วจะมีโอกาสได้คืนไหมคะ
โทรศัพท์รุ่นอะไรครับลูกแพงมากไหมถามก่อน
ไอโฟนค่ะ
iPhone เนาะก็ คงจะยากนิดนึงนะ <laughs> iPhone นะ
จะถามว่าดวงช่วงนี้ไม่ค่อยดีอะค่ะ
อืม
มันจะไม่มีอะไรดีเข้ามาเลยค่ะมัน
อืม
ยังไงคะมีวิธีแก้ไหมหรือยังไง
อ๋อไปปล่อยปลานะครับทั้งหมด8ตัวนะครับปล่อยปลา8ตัวไปซื้อปลาหน้าขีเป็นปลาไหลนะครับ ปลาไหลนะครับแล้วก็เอา ไปหาเป็นใบ เรียกเป็น ใบทองหลางก็ได้นะใบทองหลางก็ได้นะครับแล้วเอา มาแช่น้ำนะครับแช่น้ำในอ่างอาบน้ำคุณนะครับ แล้ว ก็สวดนะครับสวดนะครับสวดคำว่าโอมทั้งหมด8ครั้งนะครับ แล้วก็อาบสักตรงนี้ไปนะครับแล้วก็ตื่นเช้ามาวันรุ่งขึ้นนะฮะเอาน้ำไปกรวดน้ำนะครับ กรวดน้ำนะครับจะแก้เคล็ดตรงนี้ให้นะครับจำเป็นที่สิ่งที่อาจารย์บอกไปนะครับ รับรองว่าดวงจะดีขึ้นครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สุดท้ายที่คุณจะซวยในชีวิตแล้วนะครับขอทุกอย่างดีขึ้นทุกอย่างหมดเลยเป็นเงินเป็นทองทุกอย่างหมดเลยนะครับโอมรัศมีนะมหาโอมรัศมีนะมหาโอมรัศมีนะมหานะครับ
ค่ะ
ครับขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ
ก็นั่นก็คือสิ่งที่อาจารย์นำมาฝากทุกวันครับพรุ่งนี้อาจารย์จะไปวิเคราะห์หวยแล้วก็ออกหวยกันในรายการนะครับว่าใบหวยใบตัวเลขกันมาสดๆกันในรายการเลยแล้วก็มีแฟชั่นเซ็ตเด็ดๆบทสวดต่างๆความเชื่อต่างๆอยู่ที่นี่ที่เดียวครับกับรายการกามาสุตรากามเทพนะฮะช่องโชคดีทีวีพรุ่งนี้กลับมาพบกันครับ สามทุ่มครึ่ง ถึง 5 ทุ่มพรุ่งนี้เจอกันครับสำหรับวันนี้นามัสเต